ตอนนี้ก็ถอด volume ออกมาแล้วนะครับ เช็คดูนะครับปกติมันจะหมุนดังแป๊กนะครับ แสดงหมุนได้รอบตัวแสดงว่า สวิตช์มีปัญหานะครับเดี๋ยวช่างต๋องก็ จะไปเอามาเปลี่ยนใหม่นะครับ นี่นะครับได้ volume สวิตช์มาแล้วนะครับ ห้าร้อย เค ของใหม่นะครับตัวดำๆนี้ครับ ได้ยินเสียงไหมครับจะหมุนดังแก๊ก นี่นะครับ ตัวเก่านะครับ อาการเสียมันหมุนได้รอบตัวเลยนะครับ แล้วไม่ดังแก๊กนะครับของใหม่ ดังแก๊กแล้วก็หมุน ก็ เสร็จก็ไม่ได้รอบตัวนะครับก็ติดล็อก แสดงว่า volume ตัวนี้มีปัญหานะครับ เดี๋ยวช่างต๋องจะเปลี่ยนแล้วก็มาลองให้ดูนะครับว่าเครื่องจะทำงานไหมนะครับ